ตรงน้ำจิ้มนี่มันต้องต้องอย่างนี้นะ
ใช่ ไทยแท้ค่ะ
สูตรเยาวราชเหรอ
เยาวราช ถ้าดั้งเดิม
เหมือนกับพวกเสฉวนอะไรอย่างเงี้ยนะ
เสฉวนใช่ ใช่ค่ะ
เขาจะกินอะไรที่ว่ามีพริกลอยๆ
มีพริกลอยใช่ค่ะ
และอันนี้ก็ของตุ๊กตาด้วยเนาะ
จ้ะ ลูกชิ้นทำเองก็เอามาทอดลองก่อนเพราะว่าวันอังคารนี่จะทำลูกใหญ่
ใช่ ค่ะ แล้วลูกชิ้นเด้งอันไหนอ่ะ
ยังหมูเด้งทำวันอังคารสั่งมาแล้ว แล้วแยกให้เขา
แล้วซื้อไม้หนึ่งสองไม้สามไม้ก็ได้
ได้ค่ะ ได้ค่ะ แต่ว่าเราก็ขาย สาม ไม้ ห้า ไม้หนึ่งก็ขาย สองยูโร
ถ้าเป็นลูกชิ้นเนื้อกับปลา
เอ่อ ลูกชิ้นเนื้อหมูค่ะ
เนื้อกับหมูค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็เป็น จะเป็นเกี๊ยว เกี๊ยวท่าฉลอม
อืมแล้วก็ใส่แพ็คๆอย่างนี้
เกี๊ยว แท้ แบบอย่าง ใช่ค่ะ
ค่ะ เฮ้ยเสียบไม้น่ากินกว่า
เสียบไม้น่าทานกว่านะ แต่ว่าเราทานตรงนี้ไง
อ๋อค่ะก็เรียบร้อยไปเลย
นี่ค่ะ ก็เรียบร้อยไปเลย เราก็ต้องรูดไม้อีกแล้วรูดให้เขาไป เป็นเกี๊ยวปลาค่ะ ท่าฉลอมขึ้นชื่อมากเลยนะคะ
อ๋อ ไม่เพียงแต่ไอ้ส้มๆนั่นเป็นปลาแต่ว่า
เป็นปลาเนื้อปลาแท้ค่ะ
แล้วไอ้ตัวเกี๊ยวเองอะ
ตัวก็ก็เป็นปลาเหมือนกัน ทำจากเนื้อปลา
อ๋อ เพราะปกติมันทำจากอะไรเนาะเกี๊ยวแป้ง
แป้ง ทำแป้ง แต่เนี่ยทำ เอ่อ เป็นเนื้อปลา
แต่อันนี้เขาทำจากปลาก็เหมือนกับข้าวเกรียบอะไรสิ
จากปลา ใช่ค่ะ เดี๋ยวชิมได้นะคะเนี่ย
อา
มันจะรสชาติเป็น
ค่ะ
ออกเป็นปลาเลย
อ๋อแล้วทอดแป๊บเดียวเอง
แป๊บเดียวเอง เพราะว่าที่ท่าฉลอมที่มหาชัยเขาขึ้นชื่อมากนะคะเนี่ย ใครไปเมืองสมุทรสาครไม่ได้ทานเกี๊ยวปลานี่ไปไม่ถึงนะคะ
โอ้นี่ไม่ได้ถึงนานแล้วเนี่ยถึงไม่รู้จักด้วย <chuckles>
ค่ะไม่รู้จักใช่ไหม ท่าฉลอมเนี่ยขึ้นชื่อเลย อย่าล้ม
กินง่ายๆ
กินง่ายๆ ทานง่ายๆค่ะ แล้วก็ถ้าจะเป็นตัวก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ที่เขาเป็นมาแล้ว ยังไม่ได้ทอด
อันนี้
อันนี้คือเกี๊ยวค่ะจากเมืองไทยโดยตรงค่ะ
จากเมืองไทยโดยตรงเลย โอ้ ด้วยว่าวันนี้มาดูจากที่ได้เห็นใน Facebook ว่าทำเกี่ยวกับลูกชิ้น ก็จะมีลูกชิ้นหลากหลาย ก็เลยอันนี้ขอมา sample ก่อนนะคะ มาชิมอย่างละลูก ก็คือ ลูกชิ้นหมูนะคะ ความจริงแล้วถ้ามีแบบเป็นไม้และหลายลูกมันก็จะน่าทานมากกว่า แต่ไม่เป็นไรนะคะ ออเดอร์ไปก่อน อันนี้ลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นเนื้อนะคะ ลูกพอคำดีเหมือนกันนะ แล้วก็มีที่พิเศษ อันนี้ก็คือข้าวเกรียบปลา แล้วความจริงแล้วไอ้แผ่นเนี้ยนะคะ ก็เป็นปลาด้วยนะคะ อันนี้พิเศษมาจากเมืองไทยโดยตรงเลย ในลักษณะที่ว่าเมื่อก่อนนี้ หน้าโรงเรียนนะคะ หลังโรงเรียนเลิกแล้ว เขาก็จะมีขายเสียบเสียบเสียบไว้ แล้วก็จะทานพร้อมกับกะหล่ำปลีเนี่ยค่ะ นะ เพราะคู่กันและที่นี่ก็มีด้วยเหมือนกัน เหมือนกับบรรยากาศที่เมืองไทยเลย วันนี้อากาศดีมาก ถึงได้เดินทางมาที่นี่ เด็กๆตอนนี้ไม่รู้ว่าจะรู้จักกันหรือเปล่า เนี่ยเลย ร้านของคุณตุ๊กตาเนี่ยนะคะ จะอยู่ที่เมือง Turnhout คงจะเคยได้ยินชื่อนี้กันบ่อยแล้วที่ว่าเป็นสวนผักของคุณทิพย์ แต่อันนั้นคือเมืองเมืองเก่าก็คือ Oud Turnhout และที่นี่นะคะ คือถนน Steenweg op Zevendonk เลขที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า และคำว่า Zevendonk นั้นก็คือต้องเขียนด้วยตัว Z นะคะ ถ้าเขียนด้วยตัว S เนี่ยไม่คิดว่าเออมันน่าจะเหมือนกัน แต่มันไม่เหมือน ถ้าเผื่อว่าใส่ในเครื่องนำทางมันก็จะพาไปอีกที่หนึ่ง ก็ต้องระวังด้วยนะคะ ถ้าอยู่แถวๆนี้ ก็สามารถที่จะแวะมาชิมอาหารที่นี่ได้ แล้วก็มาชิมกับบรรยากาศไทยๆที่นี่นะคะ เดี๋ยวลองชิมนะคะ ลูกชิ้นเนื้อที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็ต้องทานกะหล่ำปีควบไปด้วย อร่อยค่ะ จะไม่ใช่ลูกชิ้นเด้ง เพราะคุณตุ๊กตาบอกว่าทำวันอังคาร แต่อันนี้ก็เนื้อ คล้ายๆแบบมีเอ็นนิดๆอะไรค่ะ อร่อย อร่อยที่น้ำจิ้มด้วยนะคะ และอันนี้คือลูกชิ้นหมู ไม่รู้ว่าทานตามลำดับถูกต้องหรือเปล่า รู้สึกเหงื่อย้อยแล้วค่ะ ร้อนเอาการอยู่เหมือนกันอืม อร่อยค่ะ ลูกชิ้นหมูจะเนื้อละเอียดนิ่มมากกว่า ก็อร่อยค่ะ ความจริงนั่งในร่มก็ได้นะคะ แต่กลัวว่าภาพออกมาแล้วมันจะปรับยาก ไม่ชัด อร่อยค่ะ แล้วอันนี้เกี๊ยวปลานะคะ กรอบค่ะ ทำให้นึกถึงรสชาติของข้าวเกรียบกุ้งเหมือนกันนะคะ แต่อันนี้แทนที่จะเป็นกุ้งแต่เป็นปลา ทานเล่นๆ เด็กๆคงชอบอะค่ะอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งก็จะทานก๋วยเตี๋ยว อืม มีความรู้สึกว่าเหมือนอยู่เมืองไทยจริงๆ เพลงก็ของไทย อาหารก็ของไทย บรรยากาศ และวันนี้พระอาทิตย์ยิ้มจ้าเลย